บรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ชุมชนตำบลหนองสังนี่จัดทุกปีนะครับ ทางนี้จะเป็นร้านลูกชิ้นทอดนะครับ โอ้ขายดีขายดีครับ ครับลูกชิ้นทอดนะครับ พี่น้องจาก พี่น้องพ่อค้าจากไสดอครับ บ้านหัวผู้ทร โอ้ ครับผม <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ บ้านหัวผู้ทรอำเภอวังยางนะครับ เป็นบรรยากาศ พี่น้องร้านค้านะครับ ในชุมชนตำบลหนองสังนะครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศนะครับถ่ายบรรยากาศรวบรวมบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมนะครับ บรรยากาศร้านค้าเนาะ ร้านส้มตำส้มตำแซ่บนะครับแม่ค้าจากไสเนาะครับ อ๋อแม่ค้าชุมชนบ้านหนองสังนะครับขออนุญาตถ่ายรูปนะครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เหลือแต่หญิงใหญ่
ถ่ายบรรยากาศนะครับ
สรุปแล้ว เอากินข้าวกินน้ำแล้วมามาจะอีกเที่ยวสุดท้าย
บรรยากาศร้านค้าอีกรอบนึงนะครับให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ในบรรยากาศบุญแข่งเรือบ้านหนองสังนะครับพี่น้อง
หลังจากแข่งขันหญิงใหญ่มาแล้วเสร็จ นะครับช่วงนี้รับประทานพักรับประทานอาหารก่อนนะครับ
ครับสรุปแล้วนะครับสรุปแล้วนะครับเที่ยวเรือเรานะครับเที่ยวเรือเรานะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งเที่ยวนะครับยังเหลืออีกหนึ่งเที่ยวก็คือเรือหญิงใหญ่นะครับ ชิงรู่น้ำนะครับชิงรู่น้ำ เพราะว่าเที่ยว สามสี่ห้าไปนะครับเข้ารอบหมดแล้วนะครับเพราะเรือไม่มานะครับเรือไม่มาเราแข่งตามสุติบัตินะครับ เราแข่งตามสุติบัตินะครับ
บ่มากกับสิแข่งกับผู้ใดเนาะ
เออมันก็เลยหัวใจเราเฮ็ด
รวบรวมบรรยากาศนะครับ
พายมาแล้วก็จับสลากวันทึกกันบรรยูหมด
งานแข่งเรือตำบลหนองสังครับพี่น้อง อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมครับ